พาพี่น้องสิพาไปเบิ่งอันไปซื้อไข่อีก เพราะว่าสิกลับไทยแล้วแล้วพาพ่อใหญ่มาอั่นซื้อไข่ไว้ ซื้อไข่แช่ตู้เย็นไว้ให้เพิ่น เวลานั้นเราสิได้บ่ต้องออกไปไส ใกล้สิฮอดแล้ว โอ้แดดดีครับ แดดดีครับ มื้ออื่นก็เดินทางแล้วพี่น้องเอ้ย ที่คิดไปก็ใจหายอยู่เด้เนาะบ่น่าเชื่อว่าสิได้กลับไปอยู่พักผ่อน หลายๆมื้อ โดนเติบแล้ววะ
อืม
อืม เออมีรถ ตั้งคันเก่างามพร้อมโอ้นั่นมันตั้งหลายคัน โอ้ jättefint
อืม อืม
บ้านอยู่ใกล้ๆเด้อรอนี่ อืมพู้นอีกคันหนึ่ง เก่า ซื้อไข่ก่อน ไปซื้อไข่ ไปซื้อไข่ โอ้แดดดีครับพี่น้อง แดดดีบักคักๆเลย อันนี้คอกไก่บ่คือบ่เห็นมีไก่ แสดงเป็นคอกเก่า คอกใหม่เขาอยู่ไสบุ อืม เดี๋ยวสิพาย่างเลาะข้างหลังมันจักหน่อยหนึ่ง ป๊าด โอ้มีต้นแอปเปิล โอ้โฮพู้นน่ะ คือบ่เห็นไก่นำมื้อนี้ น้องเบิ่งต้นแอปเปิล แอบถ่ายต้นแอปเปิลเพิ่น เขาบ่พากันกินดอกเขาปล่อยมันทิ้ง พวกพวกนี้เขา ปล่อยธรรมชาติ คนไทยอยู่หม้องใดก็ดับแนวหม้องนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็นบ่อยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นเขาบ่กิน ดกคัก บ่เห็นไก่ ไปไก่ไปไสบุ อืมเป็นแต่คอกมันแสดงว่าเขาปล่อย ปล่อยไปไสบุ บ่เห็นไข่บ่เห็นไก่ก็มาเบิ่งไข่เอา นี่เขาแช่ตู้เย็นไว้ แต่ก่อนมาซื้อกล่องละห้าสิบห้าโคห้าสิบโคนบัดนี้กล่องละห้าสิบห้า
Mm.
ขึ้นแล้ว
Hundra.
อืม พี่เท่าละ
Mm.
อืม อ่ะดูกัน นี่ก็มีอีกเต็มอยู่พี่น้อง เขาเก็บไข่จากฟาร์มแล้วก็มาไว้นี่ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ผู้ใดมาเอาก่อนก็ได้ก่อน มีคนเฝ้าอยู่ตัวนี้ <laughs> แม่นดอก อันนี้ไข่มันแตก ไข่มันแตกเขาก็ อืมก็จะเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ว่าอันนี้เลย บ่เห็นแม่ไก่เลยมื้อนี้ แม่ไก่
Har
โอ้นู่น นี่นู่นนั่นแม่ไก่
ingen inte där. Mm.
บ่แม่ไก่แม่ไก่แม่ไก่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อเขาปล่อย เขาปล่อยเอาไว้ข้างนอกนั่นเขาเก็บเข้ากรง นู่นนะฮะ มาเบิ่งก่อน มันบ่ย้านคนสำนั้นมันยังมาหา เออดีว่ะ แต่ฮักแหม โอ้ไก่บ้านเขาน่าฮักเนาะเฮ้ย ย่างเข้ามาหาเฮาน่ะ อืม มันสิเตะบ่นี่น้อง หือมันย่างมาใกล้ๆมันสิเตะเฮาบ่นี่ อย่าเตะเด้อย่าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสร้างว่าแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันน่าฮักดีนะ อืม มา อืม โอ้ยพี่น้องมันบ่ย้านแหม มันยังมาใกล้คักแท้ข้อยก็ย้านมันบัดนี้ ข้อยย้านมันเตะข้อย <laughs> ไปไปไปหาหมู่ไป พู้นหมู่เพิ่นอยู่พู้นโอ้ยหมู่เพิ่นอยู่พู้นเต็มอยู่พู้นน่ะ น่ะน่ะ ย่างไปหากันย่างไปหากันเออย่างไปหากัน เห็นมาหาก็ย้านเนาะย้านมันเตะเอา โอ้น่ารักเลย ตายมันมีหลายปานใด อืม เอิ้นกันมากิน มาไปน้องนะ บ่ย้านคนซ้ำ อืมเอิ้นกันนะ แสดงว่าปล่อยไว้หลายหม้องอยู่ มันแค่สี่โตน้อยเนาะไปทางใดเบิด แต่ฮักเนาะ พ่อใหญ่นี่จ่ายเงินมาทันแล้วอยู่บ่พ่อใหญ่นี่ แกจ่ายเงินคือจ่ายช้าคักแท้ หึ จ่ายช้าแท้อีพ่อเอ้ย นี่อิหยังน้อ ดอกมัน อืมตัวคน มันจะขอบเขาเลี้ยงไก่แบบนี้เขาท่าดีเนาะ เป็นชั้นเป็นชั้น มันก็ปล่อยมาก็ไปไสเบิด คนก็บ่เห็นมีแต่คน แต่เด็ด ไหนล่ะพี่น้อง สามแพ็ค โอ้อากาศดีคัก เบิ่งดอกไม้งามๆ สวีเดนเวลาหน้าร้อนดอกไม้เขางามงาม กระถางเดียวกันคนละสี โอ้ยไปก่อน ซื้อแล้วแล้วกลับบ้านตัวบัดนี้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ